พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉา
ธรรมสวัสดีครับ กัลยาณมิตรที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ขออนุญาต นำเสนอ พระคาถา ที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่สุด ในบรรดาพระคาถาทั้งปวงครับ ชื่อว่าพระคาถา พระธรรมราชา ผมได้พระคาถานี้มาจาก สำนักปฏิบัติธรรม สำนัก เขา อ้อครับจังหวัดพัทลุง โดย งานเขียนของอาจารย์ชุมชัย คีรี กล่าวว่าพระคาถานี้เป็นพระคาถา ที่ พระเจ้าแผ่นดินทุกพระองค์ ทรงศึกษาและท่องจำ จึงชื่อว่า พระคาถาพระธรรมราชา หลายท่านคงเคยได้ยินบ่อยๆแต่ในช่วงท้าย ของพระคาถานี้ หลายๆท่านอาจจะไม่เคย รับทราบหรือเคยท่องจำมาก่อนครับ พระคาถานี้มีว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทะทะทะ โรโรโรอะอะอะ สะสะสะ โสโสโส โนโนโน นะโมพุทธายะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทะทะทะโรโรโร อะอะอะ สะสะสะ โสโสโส โนโนโนนะโมพุทธายะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทะทะทะ โรโรโร อะอะอะ สะสะสะ โสโสโส โนโนโน นะโมพุทธายะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทะทะทะโรโรโรอะอะอะสะสะสะโสโสโส โนโนโนนะโมพุทธายะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทะทะทะโรโรโรอะอะอะ สะสะสะโซโซโซโนโนโนนะโมพุทธายะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทะทะทะโรโรโรอะอะอะสะสะสะโสโสโสโนโนโนนะโมพุทธายะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทะทะทะโรโรโรอะอะอะโซโซโซโนโนโนนะโมพุทธายะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทะทะทะโรโรโรอะอะอะสะสะสะโซโซโซโนโนโนนะโมพุทธายะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทะทะทะโรโรโรอะอะอะสะสะสะโซโซโซโนโนโนนะโมพุทธายะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทะทะทะโรโรโรอะอะอะสะสะสะโซโซโซโนโนโนนะโมพุทธายะ พุทโธธัมโมสังโฆ นะโมพุทธายะมะอะอุ สาธุ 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 อนุโมทามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สัง ฆังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ